สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับพวกเรา Nof Studio เช่นเคย และวันนี้เราก็อยู่กันในหนังเรื่อง The Hunger Game เกมล่าเกม ซึ่งหนังเรื่องนี้ก็จะเป็นหนังที่เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเกมการแข่งขัน ซึ่งเกมนั้นมีชื่อว่าเกมล่าชีวิต โดยที่จะมีผู้เข้าแข่งขันทั้งหมด 24 คน และคนที่เหลือรอดเป็นคนสุดท้ายจะเป็นผู้ชนะ เรื่องราวในหนังเรื่องนี้จะเป็นยังไง และใครที่จะเป็นผู้เหลือรอดคนสุดท้าย เราไปรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ เปิดเรื่องมาหนังก็จะเล่าเกี่ยวกับหญิงสาวคนหนึ่ง ซึ่งเธอคนนี้มีชื่อว่าแคทนิสเอเวอร์ดีน แคทนิสได้อาศัยอยู่กับแม่และน้องสาวของเธอ ซึ่งน้องสาวของเธอมีชื่อว่าพิมโรส วันหนึ่งน้องสาวของเธอก็ได้ฝันเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เธอนั้นถูกเลือกให้เป็นตัวแทนของเขต 12 ทำให้เธอนั้นตื่นกลัวเอามากๆ แต่ด้วยความที่แคทนิสนั้นเป็นห่วงพิมโรส เธอก็เลยเข้ามาปลอบพิมโรสไป หลังจากที่น้องสาวของเธอสงบลง เธอก็ได้ออกมาจากบ้าน ตอนนี้เธอได้มุ่งหน้าเข้าไปในป่า เพื่อที่เธอจะไปล่าสัตว์เพื่อมาเป็นอาหารประทังชีวิตสำหรับเธอและน้องสาวของเธอ โดยที่เธอนั้นได้ซ่อนธนูซึ่งเป็นอาวุธในการล่าสัตว์ของเธอไว้ในป่า หลังจากที่เธอไปเอาอาวุธที่เธอซ่อนไว้ เธอก็ได้เริ่มที่จะล่าสัตว์ โดยที่แคทนิสนั้นได้มาเจอกวางตัวหนึ่ง และดูเหมือนว่าเธอนั้นอยากจะล่ากวางตัวนี้เอามากๆ ในระหว่างที่แคทนิสมีโอกาสกำลังที่จะจัดการเจ้ากวางตัวนี้ จู่ๆชายคนหนึ่งก็ได้โผล่มา แล้วพูดเสียงดังทำให้กวางนั้นตกใจและได้วิ่งหนีไป ซึ่งชายคนนี้มีชื่อว่าเกล เกลทำให้แคทนิสนั้นพลาดโอกาสที่จะล่าเจ้ากวางนี้ทำเอาแคทนิสนั้นหัวเสียเอามากๆ เกลก็ได้บอกกับแคทนิสไปว่ากวางตัวใหญ่ขนาดนั้นขนาดเด็กอนุบาลยังยิงโดนเลยทำไมแคทนิสนั้นยิงไม่โดนทำให้แคทนิสนั้นหัวเสียเข้าไปอีก แต่เกลนั้นก็ได้ใช้ก้อนหินที่อยู่ตรงพื้นเขวี้ยงเข้าไปในป่าทำให้มีนกบินออกมาจำนวนหนึ่ง และด้วยความเก่งกาจของแคทนิสเธอก็ได้ยิงธนูไปโดนเจ้านกตัวหนึ่งทำให้แคทนิสนั้นมีอาหารกลับไปที่บ้าน ในระหว่างที่ทั้งคู่กำลังดีใจกันอยู่ จู่ๆก็ได้มียานลำใหญ่บินอยู่เหนือหัวทั้งคู่ทำให้ทั้งคู่นั้นต้องรีบหลบไป ในตอนนี้แคทนิสได้กลับมาที่บ้าน แม่ของเธอก็ได้เตรียมชุดสวยๆไว้ให้เธอกับน้องสาว เพื่อที่จะให้เธอนั้นแต่งชุดสวยๆไปในงานคัดเลือกตัวแทนที่จะเข้าร่วมเกมล่าชีวิต ซึ่งธรรมเนียมของเกมล่าชีวิต ในแต่ละปี แต่ละเขตก็จะต้องคัดเลือกหญิงสาวและชายหนุ่มมาอย่างละคน เพื่อเข้าร่วมเกมนี้ โดยที่การจัดเกมนี้ขึ้นเพื่อเป็นการควบคุมคนทั้ง 12 เขต ไม่ให้เกิดการก่อกบฏต่อประเทศ โดยที่ครั้งหนึ่งเคยมีเขต 13 ที่เคยก่อกบฏ จนทำให้เขต 13 ได้ถูกล้างบาง และตอนนี้ได้เหลืออยู่ทั้งหมด 12 เขต ตอนนี้แคทนิสและน้องสาวของเธอก็ได้ตรงมายังพื้นที่ที่ทำการจัดการคัดเลือกตัวแทนไปแข่งเกมล่าเกม โดยที่ก็ได้มีหญิงสาวและชายหนุ่มที่อายุเกิน 12 ปี มาเข้าร่วมการคัดเลือกทั้งหมด โดยการที่จะเข้ารับการคัดเลือกทุกคนนั้นก็ต้องมาเจาะเลือด แล้วก็ปั๊มรายชื่อเพื่อที่จะตรวจสอบว่าแต่ละคนนั้นเป็นคนของเขต 12 จริงๆ หรือไม่ ในการคัดเลือกทุกคนก็จะถูกนำรายชื่อเข้าไปในโหลของแต่ละฝั่ง โดยที่ทุกคนนั้นก็จะถูกใส่ชื่อไปคนละ1ใบ แต่ถ้าเกิดมีการไปรับสินบนกับเจ้าหน้าที่ไว้ โดยสินบนของเจ้าหน้าที่นั้นก็จะเป็นอาหารต่างๆ และถ้าใครตกลงที่รับไว้ พวกเขาก็จะถูกเขียนรายชื่อเพิ่มเข้าไปในโหล ซึ่งตอนนี้เกลเพื่อนของแคทนิสมีรายชื่ออยู่ในโหลถึง 48 ชื่อเลยทีเดียว และในที่สุดการคัดเลือกก็เริ่มขึ้น โดยจะเป็นการจับรายชื่อจากฝั่งผู้หญิงก่อน ซึ่งคนที่ถูกรับเลือกก็คือพริมโรสเอเวอร์ดีนน้องสาวของแคทนิสทำให้พริมโรสเมื่อเธอได้ยินชื่อของเธอทำเอาเธอนั้นตกใจมากๆ และดูเหมือนว่าเธอจะช็อกไปเลย พริมโรสก็ได้ถูกเรียกให้ขึ้นไปบนเวที แต่แคทนิสก็ได้อาสาที่จะเป็นตัวแทนแทนน้องสาวของเธอไปเข้ารับการแข่งขันเกมล่าชีวิต ซึ่งแคทนิสนั้นเป็นคนแรกที่อาสาที่จะไปแข่งเกมล่าชีวิตในเขต 12 ตอนแรกพริมโรสน้องสาวของเธอก็ดูเหมือนว่าจะไม่ยอม แต่ก็ได้เกลเพื่อนของเธอเข้ามาอุ้มพริมโรสหนีไปทำให้เธอนั้นได้เป็นตัวแทนของเขต 12 ในฝั่งผู้หญิง ตัดมาดูในฝั่งผู้ชายกันบ้าง ผู้ที่ถูกรับเลือกก็คือพีต้าเมลรักซึ่งพีต้าก็เป็นเด็กหนุ่มที่ทำงานอยู่ในร้านขนมปังแห่งหนึ่งภายในเมืองทำให้ตอนนี้ผู้ที่ถูกคัดเลือกเป็นตัวแทนในเขต 12 ก็คือแคทนิส เอเวอร์ดีน แล้วก็พีต้าเมลรัก หลังจากที่งานคัดเลือกจบลง แม่และน้องสาวของแคทนิสก็ได้เข้ามาร่ำลาเธอ ตัวเธอได้บอกกับแม่ของเธอให้เข้มแข็ง และฝากให้แม่ของเธอดูแลพิมโรสน้องสาวของเธอให้เป็นอย่างดี แถมยังฝากเกลคอยดูแลครอบครัวของเธอด้วย หลังจากนั้นแคทนิสและพีต้าก็ได้ถูกพาตัวมายังแคปิตอลซึ่งเป็นเมืองใจกลางเขตทั้ง 12 นั่นเอง ในระหว่างที่ทั้งคู่กำลังถูกพาตัวมา เอฟฟี่ผู้ที่ไปคัดเลือกตัวแทนในเขต 12 ก็ได้แนะนำให้ทั้งคู่รู้จักกับเฮอร์มิสซึ่งเขานั้นจะเป็นที่ปรึกษาให้กับเขต 12 และเฮอร์มิสก็เคยชนะในเกมล่าชีวิตนี้ด้วย แต่ดูเหมือนว่าเฮอร์มิสก็ไม่ได้ช่วยอะไรทั้งคู่มากนัก แถมยังพูดปัดๆไปและบอกให้ทั้งคู่นั้นยอมรับชะตากรรมที่จะต้องตายซะดีกว่า หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ได้มาถึงเมืองแคปิตอลซึ่งก็ได้มีผู้คนมากมายมารอต้อนรับทั้งคู่ ดูเหมือนว่าในการแข่งขันเกมล่าชีวิตครั้งนี้ จะมีผู้คนมากมายที่ตั้งหน้าตั้งตารอดูการแข่งนี้อยู่ และเมื่อทั้งคู่มาถึงทั้งคู่ก็ถูกพาตัวไปทำความสะอาดในทันที เนื่องจากในคืนนี้จะเป็นพิธีเปิดตัวนักสู้ทั้ง 12 เขต และการเปิดตัวในครั้งนี้ก็จะมีผลกับการแข่งขันเป็นอย่างมาก ถ้าเกิดมีสปอนเซอร์สนใจในตัวของนักแข่ง สปอนเซอร์ก็สามารถส่งสิ่งของต่างๆ เข้ามาช่วยในการแข่งขันได้ และคนที่ดูแลแคทนิสและพีต้านั้น ก็ได้จัดเตรียมชุดสำหรับการเปิดตัวได้อย่างยิ่งใหญ่ โดยการให้ทั้งคู่สวมชุดที่ด้านหลังปล่อยไฟออกมาได้ แต่ไฟนั้นก็ไม่ได้เป็นไฟจริงๆทำให้เมื่อถึงเวลาเปิดตัว ทั้งคู่ดูจะมีความสนใจกับผู้ชมและเหล่าสปอนเซอร์เป็นอย่างมาก หลังจากที่นักแข่งทั้ง 12 เขตเปิดตัวเสร็จ ประธานาธิบดีสโนว์ซึ่งเขาก็เป็นประธานาธิบดีของเมืองแคปิตอล ตัวเขาก็ได้มาประกาศและกล่าวปลุกใจให้กับนักแข่งทั้ง 12 เขต และบอกกับพวกเขาว่าขอให้โชคเข้าข้างพวกคุณ หลังจากนั้นนักแข่ง 12 เขตก็จะถูกพาไปยังที่พักของตนเอง ก่อนจะเริ่มการแข่งขันขึ้น จะมีเวลาทั้งหมด 4 วัน ซึ่งภายใน 4 วันนี้ นักสู้ทั้ง 12 เขตก็จะเข้ารับการฝึกสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการเอาชีวิตรอดในการแข่งขันก็จะเป็นการต่อสู้ การจุดไฟ การหาอาหาร และสิ่งต่างๆ อีกมากมาย ซึ่งในการต่อสู้ นักแข่งจากเขตที่ 1 และเขตที่ 2 ดูจะชำนาญเป็นมากๆ เนื่องจากพวกเขาจะถูกฝึกจนอายุ 18 และพวกเขาจะอาสาเข้ามาแข่งขันงานแข่งนี้เอง ซึ่งผู้ชนะในทุกๆ ปีก็จะหนีไม่พ้นเขต 1 หรือเขต 2 จนการฝึกผ่านมาถึงวันที่ 3 ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นการทดสอบและการให้คะแนนจากเหล่าสปอนเซอร์ เนื่องจากวันนี้จะให้นักแข่งทั้ง 12 เขตเข้ามาทำการโชว์ฝีมือต่างๆ และเหล่าสปอนเซอร์ก็จะให้คะแนนในความสนใจของนักแข่งแต่ละคน การทดสอบก็ได้ผ่านไปเรื่อยๆ จนมาถึงแคทนิส แคทนิสได้โชว์การยิงธนู ซึ่งเป็นสิ่งที่เธอถนัดเป็นอย่างมาก แต่ด้วยความที่เธอประหม่า ธนูที่เธอยิงออกไปดอกแรกกลับไม่ได้เข้าเป้าทำให้เหล่าสปอนเซอร์นั้นหัวเราะเยาะเธอว่าตอนแรกนึกว่าเธอจะเก่ง แต่ดูเหมือนว่าเธอจะคว้าน้ำเหลวเอาซะแล้ว แต่แคทนิสก็รวบรวมสมาธิ เธอได้คว้าลูกธนูอีกดอก และยิงเข้าไปกลางเป้า แต่ในครั้งนี้เหล่าสปอนเซอร์ก็ไม่ได้สนใจในตัวแคทนิสเลย เนื่องจากพวกเขาตัดสินแคทนิสไปแล้วว่าแคทนิสนั้นไร้ความสามารถ ด้วยความที่แคทนิสตอนนี้เธอนั้นโกรธเป็นมากๆ เธอเลยได้คว้าลูกธนู ยิงเข้าไปกลางเหล่าสปอนเซอร์ทำให้เหล่าสปอนเซอร์นั้นตกใจเป็นอย่างมาก และแคทนิสก็กล่าวออกไปว่า ขอบคุณที่พิจารณาเธอ หลังจากนั้นเธอก็เดินกลับออกมา และในที่สุดคะแนนก็ได้ถูกประกาศออกมา ซึ่งตัวแทนจากเขตที่ 1 และเขตที่ 2 ก็ได้คะแนนที่สูงไปตามคาด เนื่องจากพวกเขานั้นมีความสามารถอย่างล้นเหลือ จนคะแนนได้ประกาศมาถึงพีต้า พีต้าได้คะแนนจากเหล่าสปอนเซอร์ไปถึง 8 คะแนน ซึ่งคะแนนนี้ถือเป็นเกณฑ์ที่ดีเลยทีเดียว และแคทนิสก็ได้ถูกประกาศคะแนนออกมา ซึ่งแคทนิสนั้นทำคะแนนได้ไปถึง 11 คะแนน ซึ่งเป็นคะแนนที่สูงที่สุดของทั้ง 12 เขตเลยทำให้ทุกคนนั้นดีใจเป็นอย่างมาก หลังจากนั้นก็ได้มีรายการที่จะเชิญเหล่านักสู้ทั้ง 12 เขต เข้าไปสัมภาษณ์ว่าทุกคนมีความรู้สึกอย่างไรบ้าง โดยที่เมื่อการสัมภาษณ์มาถึงคิวแคทนิส แคทนิสนั้นก็ดูตื่นเวทีเป็นอย่างมาก แต่แคทนิสก็ทำมันออกมาได้ดี เนื่องจากเธอนั้นได้แสดงความกล้าหาญของเธอ ที่เธอนั้นได้อาสามาแทนน้องสาวของเธอเพื่อปกป้องน้องสาวทำให้เหล่าสปอนเซอร์ชอบในตัวเธอเอามากๆ และก็ได้มาถึงคิวของพีต้า พีต้าก็ได้ให้สัมภาษณ์อย่างเป็นธรรมชาติ และดูเหมือนว่าเหล่าสปอนเซอร์ก็จะชอบในตัวพีต้าไม่น้อยเช่นเดียวกัน แต่พิธีกรก็ได้ถามพีต้าไปว่าพีต้านั้นมีคนที่รักที่จะรอให้เขากลับไปหรือเปล่า ตอนแรกพีต้าก็บอกว่าไม่มี แต่พีต้าก็ได้บอกกลับไปว่า เขานั้นได้แอบชอบคนบางคนอยู่ แต่คนคนนั้นน่าจะไม่ได้รอให้เขากลับไป เพราะว่าเธอคนนั้นก็มากับเขาด้วยเช่นเดียวกัน ดูเหมือนว่าพีต้าจะสร้างสถานการณ์ทำให้เหล่าสปอนเซอร์เข้าใจว่าพีต้านั้นแอบชอบแคทนิสนั่นเอง หลังจากที่พีต้ากลับลงมา ตอนแรกแคทนิสนั้นก็จะเข้าไปบวกกับพีต้าเลย เนื่องจากพีต้าไม่ได้เข้ามาปรึกษาแคทนิสในเรื่องนี้เลยทำให้แคทนิสนั้นโกรธเป็นมากๆ แต่เฮอร์มิสก็เข้ามาช่วยพีต้าไว้ โดยที่เฮอร์มิสนั้นบอกว่าพีต้านั้นสร้างประโยชน์ให้กับแคทนิส เนื่องจากพีต้านั้นได้สร้างความหลงใหลของสปอนเซอร์ให้แคทนิส เพราะว่าจะทำให้เกิดเรื่องคู่รักในเขต 12 และเหล่าสปอนเซอร์ก็จะสนใจในตัวของแคทนิสและพีต้า และอาจจะยื่นมือเข้ามาช่วยในการแข่งขันครั้งนี้ก็ได้ทำให้แคทนิสนั้นเย็นลงได้บ้าง และในที่สุดวันที่เกมล่าชีวิตถูกจัดขึ้นก็ได้มาถึง เหล่านักสู้ทั้ง 12 เขตก็ได้ถูกพาตัวขึ้นยานไป ซึ่งยานลำนี้จะพาพวกเขาไปส่งยังสถานที่ที่จัดเตรียมไว้นั่นเอง ทั้ง 12 คนได้ถูกฉีดเครื่องติดตามเข้าไปในเส้นเลือด เพื่อที่ผู้ควบคุมจะได้รู้ถึงตำแหน่งของทั้ง 12 เขต แถมการแข่งขันในครั้งนี้ยังถูกถ่ายทอดสดไปทั่วแคปิตอลและได้มีการเปิดเดิมพันด้วยว่านักสู้จากเขตไหนจะเป็นฝ่ายชนะทำให้เหล่าประชาชนในแคปิตอลสนใจในการแข่งขันนี้เป็นอย่างมาก หลังจากที่นักสู้ทั้ง 24 คนมาถึง พื้นที่ที่ถูกจัดเตรียมไว้ในการแข่งขันในครั้งนี้ ก็เป็นพื้นที่ที่เป็นเหมือนป่า และนักสู้ทั้ง 24 คนก็จะถูกปล่อยตัวจากแคปซูลที่อยู่ด้านล่างพื้น หลังจากที่เวลานับถอยหลังหมดลง ทั้ง 24 คนก็จะถูกส่งตัวไปยังด้านบน ซึ่งด้านบนก็จะมีเสบียงและอาวุธต่างๆ เตรียมไว้ให้เหล่านักสู้เอาไว้เอาตัวรอดและจัดการกันนั่นเอง ก่อนที่แคทนิสจะขึ้นมา เฮอร์มิสก็ได้บอกกับแคทนิสว่าแคทนิสอย่าวิ่งเข้าไปเอาเสบียง ต่อให้มันจะมีธนูสิ่งที่เธอถนัดอยู่ก็ตาม เพราะว่าเสบียงที่มีอยู่ด้านหน้าจะเป็นสิ่งที่ล่อทั้ง 24 คนให้เข้ามา และนักสู้เกินกว่าครึ่งก็จะถูกจัดการตั้งแต่เริ่มเกมเลย และเมื่อเกมการแข่งขันถูกนับถอยหลังจนครบเหล่านักสู้ก็ได้วิ่งเข้าไปเอาเสบียงตามที่เฮอร์มิสบอก แคทนิสก็ได้ทำตามที่เฮอร์มิสบอก เธอไม่ได้เข้าไปเอาอาวุธ แต่เธอนั้นได้เข้าไปหยิบกระเป๋าใบหนึ่ง และได้รีบวิ่งหนีออกมา ซึ่งในตอนนี้ก็มีเหล่านักสู้เป็นจำนวนมาก ถูกนักสู้จากเขต 1 และเขต 2 จัดการลงไปได้ ซึ่งนักสู้ที่ได้ตายจากเหตุการณ์นี้มีถึง 13 คนเลย และหลังจากที่แคทนิสได้เป้ใบหนึ่งมา เธอก็ได้รีบวิ่งออกมาในทันที เธอวิ่งออกมาด้วยความทุลักทุเล แต่เธอก็ผ่านมันมาได้ เธอได้เช็คที่กระเป๋าของเธอ ดูเหมือนว่ากระเป๋าใบนี้จะไม่ได้มีอะไรมากนัก มีแค่กระติกน้ำ เชือก แล้วก็สิ่งของจำเป็นอีกเล็กน้อย หลังจากนั้นแคสนิสก็พยายามที่จะเอาตัวรอด โดยเธอนั้นได้ไปหาน้ำและหาเสบียง และก็ได้ขึ้นไปนอนบนต้นไม้ และในระหว่างที่เธอกำลังพักผ่อนอยู่ ห่างจากเธอไปไม่ไกลก็ได้มีกองไฟถูกจุดขึ้น ซึ่งก็เป็นหญิงสาวจากเขตหนึ่งที่กำลังนั่งผิงไฟอยู่ แต่หลังจากที่เธอก่อไฟไม่นาน เธอก็ได้ถูกฆ่าตายจากเหล่านักสู้จากเขตที่ 1 และเขตที่ 2 ซึ่งนักสู้จาก2เขตนี้ดูจะโหดเหี้ยมเป็นอย่างมาก หลังจากที่พวกมันจัดการเธอได้แล้ว พวกมันก็ได้เดินมายังที่แคทนิสอยู่ ทำให้เรารู้ว่าตอนนี้พีต้านั้นได้รวมกลุ่มกับเหล่านักสู้ในเขต 1 และเขต 2 นี้ด้วย ซึ่งนักสู้จาก 2 เขตนี้ก็เก็บพีต้าไว้เนื่องจากพีต้านั้นมีความสามารถในการสะกดรอยนั่นเอง และหลังจากผ่านวันแรกมาได้ แคทนิสก็พยายามตีตัวออกห่างจากเหล่านักสู้ทั้ง 12 เขต โดยที่เธอเดินออกไปเรื่อยๆ จนเธอนั้นห่างจากเหล่านักสู้ไปถึง 2 กิโลเมตรทำให้เมื่อผู้คุมเห็นว่าเธอออกห่างจากเหล่านักสู้ไปถึง 2 กิโลเมตร พวกเขาจึงจะพาแคทนิสกลับไปหาพวกเหล่านักสู้ โดยในระหว่างที่เธอนั้นกำลังพักผ่อนอยู่ ผู้คุมก็สั่งให้ไฟนั้นถูกจุดขึ้นทำให้เธอนั้นต้องรีบวิ่งหนีไฟป่า และยังไม่พอยังสั่งให้ลูกไฟยิงใส่เธอทำให้เธอนั้นพลาดท่าถูกลูกไฟลูกหนึ่งยิงเข้าไปที่ขาทำให้ตอนนี้แคทนิสมีแผลไฟไหม้อย่างรุนแรงอยู่ที่ขาของเธอ ด้วยความปวดแสบปวดร้อนจากการที่ถูกไฟลวกแคทนิสเลยได้วิ่งไปที่แม่น้ำเพื่อที่จะทำให้อาการปวดแสบปวดร้อนของเธอทุเลาลง ซึ่งนั่นก็เป็นแผนการของเหล่าผู้คุม เพราะว่าในตอนนี้นักสู้ที่รวมกลุ่มกัน ก็ได้เดินมาถึงแม่น้ำฝั่งตรงข้าม ซึ่งพวกมันก็เห็นแคทนิสอยู่ฝั่งตรงข้ามทำให้พวกมันวิ่งไล่ล่าเธอในทันที ด้วยความที่เธอบาดเจ็บที่ขา เธอนั้นเลยวิ่งหนีไปได้ไม่ไกลมาก แคทนิสเลยตัดสินใจปีนขึ้นไปหลบอยู่บนต้นไม้ และในที่สุดพวกมันก็ตามมาถึง เคโตที่เป็นนักสู้ชายจากเขตที่ 2 เป็นคนที่จะขึ้นไปจัดการกับเธอ แต่ดูเหมือนว่าเคโตนั้นก็จะปีนต้นไม้ขึ้นไปจัดการกับเธอไม่ได้ พีต้าเลยเสนอไอเดียรอให้แคทนิสนั้นปีนลงมาเอง เนื่องจากถ้าเธออยู่บนนั้น ยังไงเธอก็ต้องอดตาย ยังไงเธอก็ต้องลงมาอยู่ดี เหล่านักสู้ที่เหลือจึงเห็นด้วย พวกมันเลยตั้งแคมป์รอแคทนิสอยู่อย่างด้านล่าง ในตอนนี้แคทนิสนั้นได้หลบอยู่ด้านบน แถมในตอนนี้เธอยังมีบาดแผลไฟไหม้ที่ขาอย่างรุนแรงทำเอาเธอนั้นเจ็บปวดเป็นอย่างมาก และเมื่อเฮอร์มิสเห็นว่าเธอนั้นกำลังลำบากด้วยความเป็นห่วงเฮอร์มิสจึงวิ่งเต้นไปคุยกับเหล่าสปอนเซอร์จนในที่สุดเฮอร์มิสก็สามารถส่งยาเข้ามาช่วยแคทนิสไว้ได้ทันทำให้ในตอนนี้อาการของแคทนิสนั้นดีขึ้นเป็นอย่างมาก ในตอนรุ่งเช้าแคทนิสนั้นก็ได้ตื่นมาก่อน เนื่องจากริวที่เป็นนักสู้จากเขต 11 เธอนั้นได้ส่งสัญญาณให้แคทนิสนั้นตื่น เธอได้ชี้ไปด้านบนของแคทนิสซึ่งด้านบนของเธอได้มีรังต่อขนาดใหญ่ ริวได้ส่งสัญญาณให้แคทนิสตัดกิ่งไม้ที่มีรังต่อ เพื่อที่จะให้รังต่อหล่นไปจัดการกับพวกที่รอแคทนิสอยู่ด้านล่าง แคทนิสจึงได้ใช้มีดของเธอเลื่อยไม้ที่มีตัวต่ออยู่ ในขณะที่เธอเลื่อย เธอก็ได้ถูกตัวต่อบางตัวต่อยทำเอาเธอนั้นเจ็บปวดเป็นอย่างมาก ซึ่งเจ้าพวกตัวต่อเหล่านี้ก็ถูกตัดต่อพันธุกรรมมาเป็นอย่างดี และพิษของพวกมันก็มีอาการทำให้ประสาทหลอน และถ้าเกิดถูกต่อยไปจำนวนมากอาจจะถึงตายเลยด้วยซ้ำหลังจากที่แคทนิสหั่นกิ่งไม้จนรังของตัวต่อหล่นลงไปด้านล่างทำให้พวกที่รอแคทนิสอยู่ด้านล่าง ถึงกับวงแตกรีบแยกย้ายหนีกันไปคนละทิศคนละทาง จนทำให้เปิดโอกาสให้แคทนิสนั้นสามารถลงมาจากต้นไม้ได้ แต่ด้วยความที่แคทนิสนั้นถูกตัวต่อพวกนี้ต่อยไปเหมือนกันทำให้ตอนนี้เธอมีอาการประสาทหลอนอยู่ ในตอนนี้แคทนิสได้วิ่งหนีออกมา และเธอได้มาเจอเข้ากับศพของหญิงสาวคนหนึ่ง ซึ่งหญิงสาวคนนี้ก็เป็นคนที่ดักรอฆ่าเธอเหมือนกัน ซึ่งเธอนั้นก็ได้ตายจากต่อที่แคทนิสนั้นได้ปล่อยลงมา แคทนิสจึงได้หยิบธนูของเธอแล้ววิ่งหนีออกมา แต่ด้วยความที่เธอถูกเจ้าตัวต่อต่อยไปหลายตัวเหมือนกันทำให้เธอนั้นได้สลบลงไป เมื่อเธอฟื้นขึ้นมา เธอก็พบว่าตอนนี้เธอได้ถูกช่วยไว้ด้วยใครบางคน ซึ่งคนที่ช่วยเธอไว้ยังใช้สมุนไพรรักษาอาการที่เธอถูกต่อต่อยอีกด้วย และคนที่ช่วยเธอไว้ก็คือริวหญิงสาวที่ช่วยเธอในตอนแรกทำให้ในตอนนี้แคทนิสมีพันธมิตรเพิ่มอีกหนึ่งคน ด้วยความที่ริวนั้นยังเป็นเด็กอยู่ และริวก็น่าจะอายุราวๆน้องสาวของเธอทำให้แคทนิสนั้นเอ็นดูริวเป็นอย่างมากริวก็ได้บอกเหตุการณ์หลังจากที่แคทนิสนั้นสลบไป แคทนิสนั้นสลบไปถึง 2 วัน และในตอนนี้เหล่านักสู้แต่ละคนก็ได้กระจายกันออกไป พวกนักสู้จากเขต1และเขต 2 ได้ไปรวมตัวกันอยู่ที่จุดปล่อยเสบียง พวกมันได้รวบรวมเสบียงและเอาระเบิดล้อมรอบไว้ ส่วนพีต้านั้นได้หลบอยู่ที่ริมแม่น้ำทำให้ตอนนี้แคทนิสและริววางแผนกันที่จะไปทำลายเสบียงของเราพวกที่รวมกลุ่มกัน โดยที่แคทนิสนั้นให้ริวจุดกองไฟเพื่อเรียกความสนใจจากพวกมัน หลังจากที่พวกนั้นออกมาแล้วแคทนิสจะเป็นคนจัดการกับเสบียงของพวกมันเอง และทั้งคู่ก็ได้แยกย้ายกันไป หลังจากที่ริวนั้นจุดไฟขึ้นทำให้พวกมันนั้นเห็นกลุ่มควัน และพวกมันได้ออกไปไล่ล่าในทันที โดยที่เมื่อเหล่านักสู้ทั้งหมดออกไปแล้ว แคทนิสก็ได้ใช้ธนูของเธอ ยิงเข้าไปที่ลูกผลไม้ที่อยู่ด้านบนของกองเสบียง จนทำให้ลูกของผลไม้หล่นมายังด้านล่าง และมาถูกเข้ากับระเบิดทำให้เสบียงที่พวกมันสะสมไว้ระเบิดกระจายไปหมดเลย หลังจากที่แคทนิสจัดการกับเสบียงได้แล้ว เธอก็ได้รีบวิ่งหนีออกมาทันที เธอได้รีบวิ่งออกมาและให้สัญญาณที่เคยนัดไว้กับริว แต่ริวนั้นก็ไม่ได้ตอบกลับมาทำให้แคทนิสรู้ว่าตอนนี้ริวนั้นต้องอยู่ในอันตรายแน่ๆ แคทนิสได้ออกตามหาริวในทันที และริวก็ได้ตะโกนให้แคทนิสช่วย ดูเหมือนว่าตอนนี้ริวนั้นจะพลาดติดกับดักเข้า แต่แคทนิสนั้นก็วิ่งเข้ามาช่วยริวออกจากกับดักได้ทัน และทั้งคู่ก็ได้เข้ากอดกัน แต่จู่ๆก็ได้มีนักล่าจากเขตที่1ตามมา ซึ่งตอนนี้มันได้อยู่ด้านหลังของแคทนิสริวนั้นเห็นว่ามีคนอยู่ด้านหลังแคทนิส เธอจึงได้ตะโกนทำให้แคทนิสนั้นหันกลับไปยิงธนูใส่มันได้ทัน แต่มันนั้นก็ได้ปาหอกออกมาแล้ว หอกนั้นไม่ได้ถูกตัวแคทนิส แต่หอกนั้นดันกลับเข้าเป้าไปที่ริวอย่างจังทำให้ในตอนนี้ริวนั้นได้ตายลง ซึ่งแคทนิสนั้นก็เสียใจเป็นอย่างมาก แคทนิสได้นั่งเสียใจกับการจากไปของริวอยู่พักหนึ่ง ซึ่งริวนั้นเปรียบเสมือนน้องสาวของเธอเลย และเมื่อเธอรวบรวมสติได้ เธอก็ได้เดินออกมา แต่ก่อนที่เธอจะเดินออกมา เธอก็ได้หันมองหากล้อง และเธอได้ชู 3 นิ้วขึ้น ซึ่งเปรียบเสมือนเป็นการแสดงความเคารพความกล้าหาญของริวให้กับชาวเมืองในเขต 11 ได้รู้ ซึ่งชาวเมืองในเขต 11 นั้นก็ชู 3 นิ้วเหมือนกัน และในที่สุดคนในเมือง 11 นั้นก็ทนไม่ไหวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้พวกเขานั้นเกิดการจลาจลและก่อความวุ่นวาย แต่ทางแคปิตอลก็ส่งคนมาจัดการกับพวกที่สร้างความวุ่นวาย ซึ่งเหตุการณ์นี้ดูจะคุ้นตาเอามากๆ เหมือนจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ที่ไหนสักแห่งในโลกใบนี้นะครับในตอนนี้เมื่อเกิดความวุ่นวายขึ้น เฮอร์เมสก็ได้มาเสนอกฎใหม่ โดยการที่สามารถให้ผู้ชนะมี 2 คนได้ แต่ทั้งคู่นั้นจะต้องมาจากเขตเดียวกัน ทำให้ในตอนนี้กฎได้ประกาศออกมาอีกครั้ง ซึ่งผู้ชนะนั้นสามารถชนะได้ 2 คนนั่นเอง ตัดมาที่แคทนิส แคทนิสได้ออกตามหาพีต้า เนื่องจากว่าตอนนี้สามารถมีผู้ชนะได้ 2 คนแล้ว แคทนิสได้ออกมาตามหาพีต้าที่ลำธารตามที่ริวนั้นบอก เมื่อแคทนิสมาถึงเขตลำธารดูเหมือนว่าจะมีกองเลือดอยู่เป็นจำนวนมาก จนในที่สุดก็ได้มาเจอเข้ากับพีต้า ซึ่งพีต้าในตอนนี้เขาก็ใช้ทักษะการปลอมตัวของเขาซ่อนตัวเองอยู่ที่โขดหิน แต่ด้วยความที่พีต้าพลาดท่าและถูกฟันเข้าที่ขาทำให้ตอนนี้อาการของพีต้าดูแย่มากๆ แคทนิสจึงได้ช่วยพีต้าแล้วได้พากันออกมาหลบอยู่ที่ถ้ำแห่งหนึ่งในตอนนี้อาการของพีต้าก็ได้ทรุดลงอีก เนื่องจากแผลที่เขาถูกฟันนั้นเป็นแผลที่ใหญ่เอามากๆ แคทนิสเลยได้บอกกับพีต้าไปว่าเธอนั้นจะหาทางช่วยเขาเอง และแคทนิสก็ได้จูบพีต้าไป ในตอนนี้เหล่านักสู้ต่างๆ ก็ได้แยกย้ายกันไปรักษาตัว จึงทำให้ผู้คุมสร้างสถานการณ์ให้พวกเขามารวมตัวกัน โดยที่ผู้คุมนั้นจะส่งสิ่งจำเป็นที่เหล่านักสู้แต่ละคนต้องการอยู่ในตอนนี้ ซึ่งที่เขต 12 ต้องการจะต้องเป็นยารักษาพีต้าอย่างแน่นอนทำให้แคทนิสนั้นตัดสินใจที่จะไปเอายามาช่วยพีต้า แต่พีต้านั้นก็ไม่ยอมให้แคทนิสออกไป ตอนแรกดูเหมือนว่าแคทนิสก็จะไม่ไปตามคำขอของพีต้า แต่เธอนั้นก็อาศัยช่วงเวลาที่พีต้าหลับหลบออกมาและไปเอายารักษาให้พีต้า ซึ่งในตอนนี้สิ่งของต่างๆที่ถูกทางแคปิตอลส่งมา ก็ได้ส่งมาที่จุดที่ปล่อยตัวพวกเขาในตอนแรก เมื่อแคทนิสมาถึงก็ได้มีหญิงสาวจากเขต 8 วิ่งมาเอา supply ของเธอออกไปก่อนทำให้แคทนิสนั้นรีบวิ่งเข้าไปเอาของที่เธอต้องการในทันที และเมื่อเธอคว้าถุงของได้เธอก็รีบวิ่งออกมา แต่เธอก็มาเจอเข้ากับหญิงสาวในเขตหนึ่งหญิงสาวคนนั้นได้เขวี้ยงมีดใส่เธอ และพยายามที่จะเข้ามาฆ่าเธอ ทั้งคู่ได้เข้าต่อสู้กัน แต่ดูเหมือนว่าแคทนิสนั้นจะสู้ความสามารถของเธอไม่ได้เลย ในตอนนี้เธอนั้นถูกมีดจ่ออยู่ที่คอ แต่เธอนั้นก็ไม่ได้ฆ่าแคทนิสในทันที เธอนั้นถามหาพีต้าคู่รักของแคทนิส และเธอก็เดาได้ว่าแคทนิสนั้นจะต้องมาเอายาที่จะไปช่วยพีต้าอย่างแน่นอน และเธอยังได้เยาะเย้ยแคทนิสอีกว่าแคทนิสนั้นไม่สามารถช่วยริว และริวนั้นก็ถูกเพื่อนของเธอฆ่าตาย ดูเหมือนว่าเธอนั้นจะสะใจการตายของริวเป็นอย่างมาก แต่จู่ๆเธอก็ได้ถูกชายร่างดำตัวใหญ่เข้ามาทางด้านหลัง และจับเธอทุ่มกับยานที่มาส่งของจนเธอนั้นได้ตายลง ซึ่งเขาคนนี้ก็เป็นชายที่มาจากเขต 11 เขตเดียวกับริว และเขาก็ได้ยินสิ่งที่เธอพูดกับริว ซึ่งเขานั้นล้างแค้นให้กับริวนั่นเอง และชายคนนี้ก็ไม่ได้ฆ่าแคทนิสในทันที เขาได้ให้โอกาสแคทนิสหนี เนื่องจากแคทนิสนั้นคอยดูแลริวมา และเมื่อแคทนิสเอายากลับมาได้ แคทนิสนั้นก็ได้ทายาให้กับพีต้า แต่เธอนั้นก็บาดเจ็บที่หน้าเหมือนกันทำให้พีต้านั้นก็ได้ใช้ยาทาให้เธอ และทั้งคู่ก็ได้นอนพัก ในวันรุ่งขึ้นแผลของทั้งคู่ก็ได้ดีขึ้นมาอย่างทันตาเห็น จนทำให้ทั้งคู่นั้นเดินออกมาจากถ้ำได้ ทั้งคู่ได้เดินออกสำรวจและได้หาเสบียงเพิ่ม แคทนิสนั้นอาสาจะเป็นคนล่าสัตว์เอง ส่วนพีต้านั้นจะไปตามหาผลไม้ในป่า ในระหว่างที่ทั้งคู่แยกย้ายกันไปจู่ๆก็มีเสียงปืนใหญ่ดังขึ้น ซึ่งเสียงปืนใหญ่นี้จะเป็นเสียงที่แสดงว่ามีคนตายในการแข่งขันนั่นเองทำให้แคทนิสนั้นรีบวิ่งตามหาพีต้าในทันที แต่เธอนั้นก็ได้มาเจอเข้ากับพีต้าที่กำลังเก็บลูกเบอร์รี่อยู่ ดูเหมือนว่าหญิงสาวจากเขต8จะสะกดรอยตามพีต้าอยู่ ซึ่งในตอนนี้พีต้าได้หาเบอร์รี่ เธอจึงได้คว้าเบอร์รี่ที่พีต้าหาและกินเข้าไป ซึ่งเบอร์รี่นั้นก็เป็นเบอร์รี่พิษที่กินเข้าไปแล้วจะตายในทันทีทำให้เธอนั้นเป็นคนที่ตายนั่นเอง หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ได้ออกเดินทางต่อ ตอนนี้ระยะเวลาห่างจากเที่ยงมาไม่นาน แต่ว่าท้องฟ้าในตอนนี้กลับมืดแล้ว ดูเหมือนว่าเหล่าผู้คุมนั้นอยากจะเร่งให้เกมนี้จบลงโดยเร็ว เหล่าผู้คุมก็เลยได้ปล่อยเจ้าหมาที่ดูเหมือนว่าจะตัดต่อพันธุกรรมมาเป็นอย่างดี ซึ่งเจ้าหมาพวกนี้ว่องไวและทนทานในการต่อสู้เป็นอย่างมาก และหลังจากที่ผู้คุมปล่อยเจ้าหมาออกมาในการต่อสู้ทำให้ชายร่างดำจากเขต8ที่เคยช่วยแคทนิสไว้ได้ถูกเจ้าหมาพวกนี้รุมกัดตาย และชื่อของเขาก็ได้ถูกประกาศออกมาทำให้ในตอนนี้ผู้ที่เหลือรอดเหลือแค่แคสนิสพีต้าที่มาจากเขต 12 และเคโตชายที่มาจากเขต 2 นั่นเอง และในระหว่างที่แคสนิสและพีต้ากำลังเดินอยู่ในป่า จู่ๆพีต้าก็ได้ถูกเจ้าหมาที่ถูกปล่อยออกมาโจมตีเข้า แคสนิสเลยได้คว้าธนูของเธอยิงเข้าใส่เจ้าหมาแต่ดูเหมือนว่าธนูนั้นจะทำอะไรพวกมันไม่ได้เลย ทั้งคู่ได้รีบวิ่งหนีออกมา จนมาถึงจุดที่ยานนั้นได้มาปล่อยยาให้กับพีต้า ทั้งคู่ก็ได้รีบปีนขึ้นมาบนยานด้วยความทุลักทุเล จนพีต้านั้นเกือบจะถูกเจ้าหมาพวกนี้ขย้ำตาย แต่พวกเขานั้นก็ขึ้นมายังด้านบนของยานได้ทัน แต่เมื่อพวกเขาขึ้นมาถึงเคโต้ก็ได้ดักรอพวกเขาอยู่แล้ว เคโต้ได้พุ่งเข้ามาจัดการแคทนิสและพีต้าในทันที โดยที่เคโต้นั้นได้เข้าต่อสู้กับพีต้า แคทนิสพยายามที่จะช่วยพีต้า โดยเธอนั้นจะยิงธนูใส่เคโต้ แต่เคโต้นั้นก็จับพีต้าเป็นตัวประกันเพื่อที่จะไม่ให้แคทนิสยิงธนูใส่เขาได้ และถ้าหากแคทนิสยิงธนูใส่เขา เขาก็จะพาพีต้าตกไปตายด้านล่างด้วย แต่ด้วยความแม่นของแคทนิส เธอจึงได้ยิงเข้าไปที่มือของเคโต้ได้ จนให้เปิดโอกาสให้พีต้าผลักเคโต้ลงไปด้านล่าง จนทำให้เขานั้นถูกเจ้าหมาด้านล่างขย้ำตายในที่สุด ในตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่แคทนิสและพีต้าเท่านั้น ซึ่งดูเหมือนว่าทั้งคู่จะกลายเป็นผู้ชนะแล้ว แต่จู่ๆกฎก็ได้ถูกเปลี่ยนอย่างกระทันหัน และได้ประกาศออกมาว่าจะมีผู้ชนะได้เพียงคนเดียว และการที่มีผู้ชนะ 2 คนที่ถูกประกาศมาตอนแรกได้ถูกยกเลิกลงทำให้ในตอนนี้พีต้าได้หันไปบอกแคทนิสให้เธอนั้นจัดการกับเขาลง และเธอนั้นจะได้กลับบ้านไป แต่แคทนิสก็ไม่จัดการพีต้า เธอนั้นได้ทิ้งธนูของเธอลง และได้คว้าเบอร์รี่พิษขึ้นมา และเธอก็ได้มอบเบอร์รี่พิษให้กับพีต้าไปด้วย ซึ่งพวกเขานั้นจะแกล้งกินเบอร์รี่พิษและจะตายพร้อมกันไปทั้งสองคนเลยจนในที่สุดผู้คุมกฎนั้นก็ยอม และประกาศผลการชนะการแข่งขันเกมล่าชีวิตในครั้งนี้ ซึ่งผู้ที่ชนะก็คือแคทนิสและพีต้าตัวแทนจากเขต 12 นั่นเอง ในตอนนี้เกมก็ได้จบลงแล้ว แคทนิสและพีต้าก็ได้ถูกเชิญไปสัมภาษณ์เกี่ยวกับการชนะในครั้งนี้ โดยที่ทั้งคู่ก็ได้ให้การสัมภาษณ์ว่าทั้งคู่ไม่สามารถขาดกันและกันได้ ดูเหมือนว่าทั้งคู่นั้นจะรักกันมากๆ แต่มันก็เป็นแค่การแสดง ทั้งคู่ได้ถูกส่งตัวกลับไปยังเขต 12 และพีต้าก็ได้ถามแคทนิสไปว่า หลังจากนี้เรื่องราวของทั้งคู่นั้นจะเป็นยังไงต่อ แคทนิสก็บอกไปว่าให้พีต้านั้นลืมเรื่องราวนี้ไปซะ แต่พีต้ากลับบอกไปว่าเขานั้นไม่อยากลืมเรื่องราวนี้ ตัดกลับมาที่ประธานาธิบดีสโนว์เขาดูเหมือนจะมีแผนการอะไรบางอย่าง ซึ่งเขานั้นได้สั่งฆ่าผู้คุมเกมในครั้งนี้ไปแล้ว เนื่องจากผู้คุมเกมในครั้งนี้ หัวอ่อนที่จะทำตามแคทนิสและปล่อยให้มีผู้ชนะถึง 2 คน แต่ดูเหมือนว่าประธานาธิบดีสโนว์จะมีแผนการอะไรอยู่ และหนังก็ได้จบลง เป็นยังไงบ้างครับกับหนังเรื่อง The Hunger Game ซึ่งหนังเรื่องนี้ก็เป็นหนังที่ดีอีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับ โดยที่หนังแนว Battle Royale แบบนี้ไม่ได้มีออกมาให้เราเห็นบ่อยนัก โดยที่เรื่องราวใน The Hunger Game ภาคนี้ก็ดูจะเข้มข้นเร้าใจเอามากๆ ซึ่งเรื่องราวในหนังเรื่อง The Hunger Game ภาคนี้ก็เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเองนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเรื่องราวของ The Hunger Game รอติดตามได้ทางช่อง nof Studio ได้เลยนะครับ และหนังเรื่อง The Hunger Game ก็ได้คะแนนจาก IMDb ไปถึง 7.2 คะแนน และคะแนนจาก Rotten Tomato ไปอีก 68%ถือว่าเป็นคะแนนที่ดีพอสมควรเลยนะครับ และสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทำผลงานต่อๆไปด้วยนะครับ และหวังว่าพวกเราจะสร้างความบันเทิงให้กับผู้ชมได้ไม่มากก็น้อยนะครับ ก่อนที่เราจะจากไปอย่าลืมถ้านึกถึงหนังให้นึกถึง nof นะครับ ขอบคุณครับ